เออนี่ประมาณสี่ห้าวันนะพี่ต้นนะ ที่วันวันครั้งนั้นที่มาดินตรงนี้มันแดงหมดเลยนะพี่นะ
แดง
เออ
มีน้ำน้ำไม่เป็นสนิมแล้วนะ
เออ
เห็นไหม
โอ้สี่ห้าวันฟางเฟืองละเอียดยิบหมดเลยนะ
เละแล้ว
อันอันนั้นเขาจิ้มแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่มาแล้วนี่ก็กล่องไล่
เออกล่องไล่แล้วไล่เลยแล้ว
ไล่เลนแล้ว
เออ
เดี๋ยวเขาจะทิ้งไว้อีกสามวันหรือสี่วันนะ แล้วถึงจะทำใหม่ที
เออแจ๋วเลยนะเนี่ย
กล่องไล่ใหม่ที
แต่ของพี่ต้นเนียนกิ๊บเลย โอ้โหเป็นตางึด นี่พี่ต้นเม็ดข้าวดีดนะเนี่ย เนี่ยเม็ดข้าวลอยนะ
ของมีมั่งเนี่ย
โอ้โหอันนี้ ให้พี่ต้นสั่งให้สั่งเทนเดอร์ให้วันที่ เท่าไหร่สิบ ห้าห้าวันเองมั้งพี่ต้นห้าหกวันเอง
ที่วันนี้ที่วันนี้ที่สิบเก้า
วันนี้สิบเก้า
เก้า แล้วก็สั่งที่ไหนแล้วเขาก็มาฉีด สั่งได้สองวันเขาฉีด แล้วตีก่อนเลยเอารถรถมาปั่นแล้วเขาก็ฉีด เขาฉีดไปได้สี่วันห้าวันอย่างเงี้ย
เนี่ยนะ
อืมเพิ่งฉีดไปเนี่ยห้าวันได้
ห้าวัน อืมแล้วน้ำน้ำเป็นฟองฟอดเลยนะพี่ต้น
ขึ้นฟอง
กัด
แล้วเขาฉีดเขาฉีดไม่ในน้ำที่แรกเขาฉีดไม่ในน้ำเยอะเลยนะเขาฉีดน้ำจะแฉะเอง แล้วเขาก็วิทน้ำใส่พอสามสองวันเขาวิทน้ำใส่ใหม่
เพราะมันอยู่กับดินอยู่
ใช่เหมือนกับเขาฉีดให้จับดินจับต้นตังก่อน เนี่ยอย่างนี้ไม่เข้าดี
<laughs> เม็ดบวมอึดเนี่ยนะ ไม่รอดอาการนี้โอ้แต่น้ำเป็นฟองฟอดเลยดูตรงนู้นนั่นเห็นเป็นเห็นเป็นไอ้นี่เลย โอ้
ใช้ได้เลยยา ไม่รู้ว่าใครไม่ใช้ผมใช้อยู่ไหนวันนี้ผมก็ใช้เดี๋ยวเกี่ยวคุณหาผมก็ใช้ต่อ ไม่ไม่สนหรอก
<laughs> นี่ชัดเจนพิสูจน์ได้ ดูในคลิปเป็นยังไงก็เอามาใช้ก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย
ใช่เพราะมึงอย่างว่าคนบางทีแบบมันคิดไม่เหมือนกัน
ใช่
เอาจริงๆนะแบบบางคนแบบไปตัดดีกว่า ตัดนะมันคือมันแก้ปัญหาแบบว่าที่ปลายเหตุแล้ว
ต้นเหตุมันอยู่กับดินเนี่ย
ต้นเหตุนะคือว่าเราไม่กำจัดต้นเหตุแล้วแล้วปลายเหตุอ่ะเรากำจัดที่หลังอ่ะ มันแทบจะไม่มีผลต่ออะไรต่อเรานะ อย่างข้าวยี่สิบเกียนแล้วเหลือสิบเกียนอย่างเงี้ยคือว่าข้าวดีไปแล้วสิบเกียนแล้วเราลงทุนไปเท่าเดิม ลงทุนไปสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย แล้วเราจะได้คืนไหมล่ะ จริงปะล่ะอย่างข้าวเนี่ยตอนนี้ได้เกียนละหมื่นจริงๆอ่ะสิบเกียนได้แสนลงทุนไปห้าหมื่นนี่ยังไม่หักค่าแรงกับค่าจ้างเอาตัด ใช่ปะล่ะปุ๋ยยา
ใช่
คิดแล้วตกเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วกำไรสามหมื่น สามหมื่นนะค่าแรงเราอีกแล้วค่าน้ำมันที่เราวิ่งอีก มันมีหลายอย่างปัจจัยหลายอย่าง
ถึงได้ว่าอันนี้คือเทนเดอร์ดีกว่า
มันไม่รู้ลองลองกันเองอ่ะเราจะหาว่า คนบางคนว่าเฮ้ยมึงหัวกับเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า อันนี้คือว่าพูดกันตรงๆเลยไม่ไม่ได้หัวนี่เพราะลองมาเยอะลองมาหลายอย่าง ลองมาทุกทุกยาแล้วก็เอายายาหญ้าไกลโฟเซตฉีด ยังเคยทำเลย มันก็หมดอยู่แค่หน้าเดียวเที่ยวเดียวไม่ถึงปี
หัวหน้ากระโพมาอีก
พอพอเข้าเออพอปีที่เข้าหน้าที่สาม มาทำมันก็โผล่เหมือนเดิม
อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
แล้วไอ้พอนั่นปุ๊บดินเราหว่านเนี่ยอย่างไกลโฟเซตฉีดเนี่ยมันต้องใช้เวลาทิ้งไว้บางทีเป็นเดือน ใช่ปะล่ะ
อ่า
ป่ามันจะหมดฤทธิ์ถ้าเรารีบหว่านเลยข้าวไม่ขึ้นเนี่ยแงนอยู่งั้นเนี่ย ไม่กินปุ๋ยพาแบบ ไอ้นี่ไปเลยบางทีตายยืนต้นตาย
โอ้ยแต่ถ้าแต่ถ้าสภาพนี้เพื่อก๊าซไข่เน่าตัดบทเลยใช่ไหมพี่ต้น
ใช่เนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยเนี่ยไม่แกล้งว่าเนี่ยในเงี้ย ประมาณไม่แปดวันเนี่ยก็หว่านได้แล้ว
เนี่ยนะ
ข้าวเนี่ยหว่านได้เพราะมันไม่ระเบิด
เออ
จริงๆแก๊สไข่เน่าเนี่ยมันจะขึ้นปุ๊ดระเบิดปุ๊ดออกมาเลยนะ พอเปิดปุ๊ดแล้วมันจะเป็นฟองพอเป็นฟองแล้วมันจะ มีคราบเหลืองๆอ่ะจะวิ่งออกเป็นวงกลม
โอ้แต่อันนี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 ้ชัดมากนะ โอเค
บอกว่า คนเรามันต้องใช้มันต้องเปิดใจอ่ะถ้าไม่เปิดใจก็เหมือน เราก็รักษาโรคไม่ถูกไม่ถูกวิธีมัน ไปรักษาปลายเหตุปลายเหตุมันไม่มีไม่สมควรมากอ่ะคือว่าเอออย่างถ้ามันมีนิดๆหน่อยๆเราไปเก็บอย่างนั้นโอเค ต้นเหตุกับปลายเหตุ มันลงทุนผิดกันนะ